ร้านพันธมิตรตร,ร้านพันธมิตรร้านพันธมิตรร้านพันธมิตร <m iss im> ผู้ชมท่านไหนนะคะที่เคยไปต่างประเทศแล้วเห็นกระจกสีสวยๆอยากจะมีไว้ที่บ้านตัวเองบ้างนะคะวันนี้ร้านพันธมิตรมีร้านมาแนะนํากันนะคะที่นี่เนี่ยเขาสามารถทําได้หลายแบบเลยทีเดียวหรือว่าใครอยากจะมีรูปของตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่กระจกหน้าบ้านเขาก็ทําได้ด้วยนะคะกับที่นี่ค่ะไวท์กลาส s นั่นเองเดี๋ยวยังไงเนี่ยไปข้างในกันเลยค่ะผลงานกระจกสวยๆเหล่านี้บอกตรงๆว่าเสียได้ค่ะไม่กล้าเอามาใช้ เพราะมันเทียบเท่ากับงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะที่สำคัญทุกแบบทุกลายเป็นงานของพี่น้องพันธมิตรใครอยากได้ไปตกแต่งที่บ้านเตรียมปากกาจดเบอร์ท้ายรายการได้เลยค่ะติดตามขา่าวสารมาตลอดค่ะครับติดตามมาทางเคเบลิลติดตามทางโทรทัศน์หนังสือพิมพ์หรือยังไงคะทุกสื่อเลยทุกสื่อเลยดูจากสื่อต่างๆแล้วก็วไปร่วมชุมนุม แลวตอนนั้นนึกยังไงถึงไปร่วมชมด้วยคะอ๋อก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะคือคุณโยเซฟไม่สนใจเรื่องการเมืองอะไรแบบนี้อยู่แล้วปกติไม่สนใจเลยไม่ชอบด้วยอ่ะแล้วยังไงถึงมาสนใจแต่เรื่องนี้สําคัญมากสําคัญเพราะคิดว่าเพราะว่าเห็นว่ามีมีการฆ่ากันตายหลายร้อยศพมุมสลิมภาคใต้ คือจุดนี้ทำให้ใ<ช>ใหคุณโยเซฟสนใจใช่แล้วก็อยากจะไปร่วมชมนุมด้วยใช่เพราะว่าเห็นว่ามุสลิมภาคใต้โดนฆ่าตายไปโดยที่ไม่จำต้องฆ่าแต่เขาก็ฆ่าตายคุณพี่เขาทำธุรกิจหลายอย่างค่ะแต่เราขอโฟกัสไปที่งานกระจกงามๆเหล่านี้เท่านั้นซึ่งคุณพี่เขาทุ่มทุนส่งคนใกล้ชิดไปร่ำเรียนเทคนิคการทำกันที่ต่างประเทศเลยนะคะผลงานที่ได้จึงสวยงามทนทานและราคาก็ไม่สูงจนเกินไป ส่วนใครที่มีแบบในหัวอยู่แล้วก็สั่งทำกันได้ค่ะกระส่งนี้เนี่ยคือเป็นกระจกทำสีทำลายเป็นสเตนการ์สฮ <stand guard. S 1> ะสเตนการ์สเป็นกระจกสีแล้วก็มีส่วนใหญ่เป็นสเตนการ์สมากกว่าไปเที่ยวที่ต่างประเทศแล้วเห็นว่ามันสวยดีแล้วก็กลับมาก็อยากจะมาซื้อในเมืองไทยแล้วเห็นว่ามันแพงมากก็ลกเ,เลยไม่เราก็เลยเช็คต้นทุนที่เมืองนอกว่ามันแพงหรือถูกปรากฏว่าถูกมากก็ส่งน้องไปเรียนเรียนที่นูน่นเรียนที่อังกฤษ แล้วเรียนหลายประเทศครับไปเรียนหลายประเทศเรื่องการทำโดยเฉพาะนี่หรอครับผมกระจกพวกนี้ต้องอิมพอตมาเป็นคือเนื่องจากเรามีเรือเดินสมุทรเองก็เลยทําให้ไม่มีต้นทุนในการขนส่งอ๋อมันก็คือซัพพอร์ตซินกาลกันเองและอย่างลายพวกนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถออกแบบใหม่ได้ไหมคะได้ครับลวดลายในทนบัตรทั้งใบเนี่ยให้เราทําออกมาเราก็ทําออกมาได้โอ้อยากมีกระจกเงินติดอยู่หน้าบ้านอะไรอย่างนี้เป็นรูปแบงค์พันได้เลยได้เลยคิดเป็นตารางฟุต ตารางฟุตละประมาณเท่าไหร่ะเฉลี่ย35 0 0ขึ้นไป3,500ขึ้นต่อตารางฟุตต่อตารางฟุตอ๋ออย่างสมมุติอันนี้เนี่ยคือเรามีประตูส่วนมากแล้วลูกค้าจะมีประตูอยู่แล้วแล้วก็ให้เราเราไปวัดวัดแล้วเรากระจกไปใส่บาทละเท่าไหร่อะคะก็ประมาณสองหมื่นสองหมื่นต่อบาทต่อบาทอ๋อคือบ้านเอ่อบ้านใหญ่ๆหลังหนึ่งบางรัางเรารับอยู่หลายล้านบาทอืม โอก็คือทั้งหลังเลยทั้งหลังเลยหลายล้านบาทโอ้แต่ก็จริงนะคะเพราะว่ามันจะมีห้องนั้นห้องนี้เพราะว่ากระจกของสเนเนี่ยแบบแบบหลังนี้ก็รับมาหลายล้านเหมือนกันเนี่ยหลังนี้คือเราสามารถนี่คือนี่คือที่เราไปออกงานในงานสถาปนิกทุกปีทุกปีงานสถาปนิกเราจะไปออกงานเนี่ยโอ้คือตรงนี้ก็สวยนะคะเนี่ยครับคือเราทําได้ตั้งแต่เป็นบานประตูทําเป็นโดม แบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ทําเป็นฉากกั้นทําได้หมดเลยคือตรงไหนที่เป็นกระจกเนี่ยยเซฟทาได้หมดตัวนี้ปะลงไปบนปูนซีเมนเป็นโต๊ะปูนซีเมนโต๊ะของเราปูนของเราวาคะไว้คลาววาคะไว้คล้าวเหมือนกันป้องกันการออันนี้เนี่ยคือทุกธุรกิจเอามารวมกันได้หมดเลยใช่ครับผสมผสานโอ้ยเอาเป็นว่าก็คือกระจกเนี้ยสามารถสร้างสรรค์ได้ทุกแบบ อครอยากจะมีหน้าตัวเองอยู่ที่บานประตูต้อนรับแขกอันนี้ก็ทําได้นะคะอยากมีรูปธนบัตติดหน้าบ้านอะไรก็ได้ทําได้หมดทาได้หมด,หมดทุกอย่างนะคะให้คุณโยเซฟช่วยรังสรรให้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่พูดคุยกับเราอย่าลืมนะคะพี่น้องพัฒมิตรท่านยังถึงกระจกลายสวยๆนะคะต้องที่นี่ค่ะไวท์กลาสนะคะวันนี้ร้านพัฒมิตรลาไปก่อน,นะคะ่ะสวัสดีค่ะ